สวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เขาจับหัวบอร์ดบาเทียนี่เขามา จับท้ายบอร์ด ก้มหน้าฝึกขึ้นหายใจแล้วก็ถีบขากบ นะครับ นี่ครับพี่น้อง จังหวะขึ้นหายใจถีบอ๊บเห็นไหม ถีบให้ไหล ฝึกสเต็ปเพื่อที่จะดึงแขนขึ้นหายใจเนาะครับ นี่ครับ มาตินเร็วๆหน่อย มาติน มาตินหลบพี่หลบพี่หลบพี่ หลบพี่หลบพี่ ไป ไปเร็วไปเร็ว โอเคเป่าลมก่อนนะ มาติน เป่าลมก่อน ช้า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  นี่ครับ ก้มลึกหน่อย นี่ครับ ขึ้นเอ๊บ อืม หัวต้องก้มให้ลึกนะครับหัวต้องก้มให้ลึกถีบให้ไหล เนี่ยปล่อยให้ตัวไหลก่อน ครับ ครับ ให้มันเป็นจังหวะ ให้เป็นจังหวะกับการหายใจนะครับ ถีบแล้วขึ้นหายใจมันจะเข้าสเต็ป สโตรกดึงแขนพอดีนะครับ สโตรกดึงแขนถีบ นะครับ ต้องฝึกให้ได้ขนาดนี้นะครับพี่น้อง ต้องฝึกให้ได้ขนาดนี้ ฝึกให้เกิดความเคยชินนะครับการถีบขา การถีบขาถีบขาส่งเพื่อที่จะให้ตัวเราไหล นะครับ เข่าชิด นี่ครับ เพื่อที่จะให้ตัวเราไหล เข่าชิด มาจิน มา เร็วเร็ว เร็ว เตะขาเตะขา ฮะ เมื่อยแล้วไปอีกรอบนึง นี่ครับ ทั้งว่ายกบทั้งว่ายฟรีนะครับ มาติน นี่ครับ เตะขาฟรีสไตล์ฝึกวอร์มขาฟรีสไตล์นะครับ เด็กๆ ฝึกวอร์มขาฟรีสไตล์ มาครับมาต่อกบครับ ต้องจับจังหวะการขึ้นหายใจแล้วก็การถีบขานะครับให้ได้ จังหวะการขึ้นหายใจการถีบขา ก้มลึกๆ เห็นไหมครับ บางครั้งบางครั้งก็ก็ยังพลาดนะครับ การก้มมานี่ครับ สะโพกสะโพกอย่าจมเยอะครับปล่อยให้ไหลก้มแล้วปล่อยให้ไหลถีบนี่ครับ ปล่อยให้ไหลถีบแบบนี้นะครับเนาะนี่ครับครับนี่ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ